ค่ะ
ช่วงต้นรายการเราคุยถึงงาน Pride Week สัปดาห์นี้ที่ภูเก็ตนะครับหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ที่เขาจัดกันไปเมื่อคืนนี้ก็คือการตามหาไข่มุกสีรุ้งเม็ดที่ เก้า นะครับ ไปดูกันหน่อยนะครับสำหรับวินาทีลุ้นมง เฟ้นหาไข่มุกสีรุ้งเม็ดที่ เก้า แห่งอันดามัน ในการประกวด Miss Queen Andaman Power สองพันยี่สิบสี่ ครับ เมื่อวานนี้นะครับไปกันที่ลานเดอะเบย์อารีนาศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองจังหวัดภูเก็ตกลุ่มอันดามันพาวเวอร์ภูเก็ตองค์กรสาธารณประโยชน์ที่ทำงานด้านความหลากหลายทางเพศ การป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รวมไปถึงสิทธิต่างๆของกลุ่มสาว ที จี หรือว่า Transgender ในจังหวัดภูเก็ต ก็ร่วมกับศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองภูเก็ต พร้อมพันธมิตรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และธุรกิจท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ตจัดงาน Miss Queen Andaman Power สองพันยี่สิบสี่ ท่ามกลางบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ให้ความสนใจกันอย่างคึกคักครับ
สำหรับการประกวด Miss Queen Andaman Power สองพันยี่สิบสี่ ได้มีการจัดติดต่อกันเป็นปีที่ เก้า แล้วค่ะ โดยในปีนี้ได้จัดงานภายใต้คอนเซปต์ Equality for All Be Yourself Be Respect Be Proud ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์กรและพันธมิตรมากมาย มีผู้เข้าร่วมประกวดทั้งหมด สิบห้า คน และสำหรับผู้ที่ได้ครอบครองมงกุฎในปีนี้ค่ะ ก็ได้แก่หมายเลข สิบสอง ค่ะ คุณอาลีระนันดา วัฒนาสิริวิไลกุลนั่นเองค่ะ
โดยคุณอาลี่นะครับที่ได้รับตำแหน่งทรงเกียรติในครั้งนี้เนี่ยก็มีหน้าที่นะครับเสมือนเป็นตัวแทนขององค์กรอันดามันพาวเวอร์ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ พร้อมรณรงค์การดูแลสุขภาวะทางเพศ หรือการมีชีวิตทางเพศที่เป็นสุขและปลอดภัย ช่วยสร้างความเข้าใจและสร้างทัศนคติที่ดีให้สังคม ในเรื่องสิทธิมนุษยชนด้านความเท่าเทียมทางเพศ รวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อให้สังคมเข้าใจและก็ยอมรับต่อไปครับ
สวยทุกคนเลยนะคะแต่ว่านั่นแหละค่ะก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณอาลี่ด้วยนะคะ
ครับ